โบเยอะมากตอนนี้ combo สวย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 งามจ้ะไหลต่อสัญลักษณ์ Y 3ตัวแม่คูณ10บอกเลยน้องแมวมาแล้ว กลับมาทวงบัลลังก์คืนนะจ๊ะสำหรับน้องแมวของเรานะพี่ๆนะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะแม่นะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะจ๊ะไหลกันต่อไปกันต่อยาวๆจ้ะ ไอโชว์ไปหนึ่งแมตช์นะไม่ได้พูดนานนะพี่ๆนะไม่ได้พูดนานไอโชว์ไปหนึ่งแมตช์เงินรางวัล super mega กันแล้วจ้ะ ดอกนี้ bet 5 บาทได้ถึงขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วจริงๆนะ bet 5 บาทได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดนะแม่นะบวกมา602 บาทจ้ะสวยๆ
ฮัลโหลกราบสวัสดีสวีดัสพี่ๆทุกคนนะจ๊ะวันนี้มาพบกับช่องมิวมิว V1 กันเหมือนเดิมเช่นเคยพี่ๆจ๋าน้องมิวมิวกลับมาแล้วนะพี่ๆนะฝากพี่ๆทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องมิวมิวกันด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องมิวมิวตัวเล็กๆกันด้วยนะพี่ๆนะเอาวันนี้พามาตะลุยน้อง Lucky Neko นะแม่นะแมวนำโชคนะจ๊ะ ไปลุยกันเลยดีกว่าสำหรับน้องแมวของเราวันนี้จัดทุนมาที่99 บาทเท่านั้นนะจ๊ะพี่จ๋าจัดทุน99เท่านั้นทุนน้อยใช้สอยอย่างประหยัดนะขออนุญาตล้างเกลือกันด้วย bet 1 บาทนะคะเนื่องจากไม่มี bet 0 บาทนะแม่นะมาเปิดประเดิมด้วยน้องเคของเราจัดมา8 บาท 40 สตางค์ไหลต่อที่ซูชิและโคมแดงนะพี่ๆนะ มาสัญลักษณ์วายดอกนี้บวกมาอีก4 บาท 80พี่ๆรอลุ้นนะพี่ๆรอลุ้นเคด้วยน้องว่าลงแน่นอนวายมาดอกนี้อะ นึกว่าน้องเคจะมานะวายลงดอกเมื่อกี้น้องเคไม่มานะพี่ๆนะเงินรางวัลก้อนโตก้อนแรกของเรานะ บวกมาที่40 บาทนะคะเงินรางวัลเมกะของเรานะคะสำหรับน้องแมวนะพี่ๆนะไปกันต่อดีกว่านะคะโอ้โหถือว่าล้างเกลือได้สวยงามมากล้างเกลือได้สวยงามมากน้องคิวดอกนี้ว่าไงยังไม่มา น้องคิวดอกนี้ยังไม่มานะพี่ๆนะเงียบไปเลยนะ ล้างเกลือดอกเมื่อกี้ได้มา40 บาทนะคะ สำหรับพี่ๆท่านไหนมีเกมอะไรให้น้องมิมิวแนะนำน้องมิมิวสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะคิดถึงน้องมิมิวคอมเมนต์ได้เลยนะพี่ๆนะมาวันนี้กลับมาพร้อมความปังนะพี่ๆนะติดตามน้องมิมิวกันด้วยนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยเด้อพี่ๆนะมาไปกันต่อ bet 10 บาทกับอีกหนึ่งรอบนะคะโอ้ยขออภัย bet 1 บาทพูดผิดมาน้องขออนุญาตขยับเป็น bet 2 บาทต่อเลยแล้วกันนะคะสำหรับน้อง Lucky Neko ของเรานะจ๊ะเปิดเทอร์โบไป30 รอบนะพี่ๆนะ มา auto turbo ไป30 รอบว่ายังไงคิวดอกนี้สวยๆคูณ2จ้ะโอ้โหเงียบเกิน เงียบเกินมีเกมอะไรปังๆแนะนำน้องได้นะจ๊ะพี่ๆจ๋าพัดม่วงมาดอกนี้2 บาทไหลต่อที่น้องซูชิและสัญลักษณ์วายนะพี่ๆนะไหลต่อที่น้องซูชิและสัญลักษณ์วายนะจ๊ะแล้วก็เกลือเลย แล้วก็เกลือเลยพี่ๆจ๋าโอ้โหสงสัย Lucky Neko สงสัย Lucky Neko อารมณ์ไม่ดีนะจ๊ะสัญลักษณ์วายแถว3ไหลต่อที่พัดม่วงนะแม่นะ วายมาแถวบนนะจ๊ะมาลุ้นเป็นกำลังใจให้น้องมิวมิวกันหน่อยพี่พี่จ๋ากลับมาแล้วนะคิดถึงพี่ๆทุกคนเหมือนเดิมนะซูชิดอกนี้บวกมา10บาท80สตางค์นะสวยๆดอกนี้บวกมา10บาทอีกเหมือนเดิมนะจ๊ะสัญลักษณ์วายคูณ4สวยๆจ้ะสวยงามตามท้องเรื่องนะแม่นะน้องแมวนะรู้ๆกันอยู่แล้วใช่ปะ รู้ๆกันอยู่แล้วใช่ไหมพี่ๆจ๋ามาไปต่อ bet 2บาทนะแม่นะ เคด้วยว่ายังไงยังไม่มามาแล้วสัญลักษณ์วายอุ้ย10ดอกนี้สวยๆโอ้โหเสียดายไม่มีตัวคูณนะคะโอ้โหดอกนี้เคด้วยคูณ10สวยงามจะบวกมา6บาทแม่จ๋าบวกมา6บาท free game มา2อุ้ยแมวทองดอกนี้ combo แน่นอน โอ้โหดอกนี้ combo แล้วแม่จ๋า408บาทไหลกันต่ออะไหลกันต่อนะ เงินรางวัลก้อนโตก้อนที่2สำหรับน้องแมวของเรานะจ๊ะสวยงามมาก สวยงามมาก bet 2บาทแม่จ๋าเอาไงอะ เอาไงอะเงินรางวัลเมกากันแล้วจ้ะ เดี๋ยวรอนับตังค์สักครู่นะพี่ๆนะรอนับตังค์ก่อนนะคิดถึงพี่ๆทุกคนนะจ๊ะสำหรับพี่ๆคนไหนคิดถึงน้องมิวมิวคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยมา อ่ะกดเถอะรอนานเกินอ้ามบวกมา454บาทนะคะสำหรับ bet 2บาทน้องแมวนะสำหรับ bet 2บาทอย่าลืมนะวันนี้จัดทุนมาที่99บาทเท่านั้นจะไปกันต่ออีก7รอบนะจ๊ะโอ้โหสวยงามแต่โอ้โหพี่ๆจ๋า free game มา2ตัวแม่ free game 2ตัวว่าไงโอ้3ตัวขอไป3ตัวขอไปพี่ๆจ๋าดูผิดอะซูชิมาไหลต่อไหมน้องคิวของเราน้องคิวกับพัดม่วงหูไม่มานะสำหรับพี่ๆท่านไหนอยากจะลองเล่นน้อง Lucky Neko เหมือนน้องมิมิวนะจ๊ะสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างได้เลยนะพี่ๆนะสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างไปตามน้องมิมิวได้เลยนะจ๊ะมาแน่นอนนะสำหรับเกมน้องแมวของเรานะรู้ๆกันอยู่ไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะมาขออนุญาตกระโดด bet เลยแล้วกันเป็น bet 4บาทนะจ๊ะแม่จ๋าขออนุญาตไต่ bet นะ24มาจัดไป auto turbo 30 รอบนะคะสำหรับน้องแมวของเรานะจ๊ะไปกันต่อว่ายังไงวันนี้จะมี combo รอบที่3รอบที่4ไหมอาเคด้วยไหลต่อดอกนี้คูณ6จ้ะบวกมา28บาท80สตางค์นะอาเคด้วยของเรานะจ๊ะ น้องเคที่ทุกคนชื่นชอบหลงไหลนะช่วงนี้มีเกมใหม่มาบ้างไหมแม่จ๋าโอ้โห free game มา free game ตัวเดียวยังไม่เข้านะ free game ตัวเดียวยังไม่เข้าไปกันต่อจ้ะสวยๆจ้ะbet 4บาทไว้ยังไงวันนี้จะทุน99เท่านั้นนะ สวย สวยงามอะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะอยากจะลองเล่นเหมือนน้องมิวมิวสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างได้เลยนะจ๊ะทางเว็บเขามีโปรโมชั่นด้วยนะพี่ๆนะทางเว็บเขามีโปรมากมายนะพี่ๆสามารถสมัครสมาชิกและเข้าไปดูโปรที่พี่ๆชื่นชอบแล้วพอใจกันได้เลยนะจ๊ะไปเลือกเอานะแม่นะดอกนี้คูณ6สวยงามจ้ะสัญลักษณ์วายแมวทองมาดอกนี้ combo ไหมยังไม่ combo นะพี่ๆนะโอ้โหน้อง Lucky Neko เอาไงอะน้อง Lucky Neko เอาไงอะ combo ให้หน่อยสักดอกได้ไหม ยังไม่มานะพี่ๆนะมาไหลกันต่อจ้ะ ตอนนี้อยู่ที่ 134 บาทไป bet 5 บาทแล้วนะไป bet 5 บาทแบบขืนใจอีก30 รอบรอบนี้เปิดเทอร์โบนะ ไป30 บาทแบบขืนใจนะไป30 รอบไม่ใช่30 บาทมาไหลกันต่อจ้าวันนี้จัดทุนมา99เท่านั้นมาดูกันซิวันนี้จะขึ้นพันหรือเปล่านะจ๊ะสำหรับเกมในตำนานของเรานะจ๊ะพี่ๆจ๋าว่าไง ซูชิดอกนี้บวกมา45 บาทน้องแซลมอนแซลใจนะจ๊ะน้องแซลมอนแซลใจบวกมาสวยๆไหลต่อที่ข้าวปั้นนะแม่นะไหลต่อที่ข้าวปั้นและสัญลักษณ์วายแถว2คูณ2จัดไป ให้มันได้อย่างนี้นะแม่นะน้องแมวคูณดอกนี้สวยๆจะแมวทองมาแล้วแม่จ๋าโอ้โหไหลกันรัวๆสัญลักษณ์วายแถวกลางนะแม่โอ้โห36 บาทนะแล้วก็ไหลต่อที่แถว2อีก4บาท50แม่จ๋า พูดกันเหนื่อยนะแม่นะดูเอาแล้วกันโคมแดงดอกนี้สวยๆ120 บาทพี่ๆจ๋า bet 5 บาท bet 5 บาทบวกมา185 บาทแม่จ๋าอะเงินรางวัลก้อนโตก้อนที่3ของเรามาแล้วนะพี่ๆนะเอาซิให้มันได้อย่างนี้ใช่ปะ บวกมา185 บาทไปกันต่อที่ bet 5 บาทอีก18 รอบนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสำหรับแมวนะคะน้องแมวนำโชคของเรานั่นเองนะพี่ๆจ๋าเกมในตำนานอยู่แล้วนะพี่ๆท่านไหนอยากจะปังเหมือนน้องมิมิวคลิกลิงก์ข้างล่างได้เลยจ้ะสมัครง่ายๆนะแม่นะมีโปรเยอะมาก กลับมาพร้อมความปังนะมีโปรเยอะมากตอนนี้ combo สวยๆสวยๆสวยสวยงามจ้ะไหลต่อสัญลักษณ์วาย3ตัวแม่คูณ10บอกเลยน้องแมวมาแล้ว กลับมาทวงบัลลังก์คืนนะจ๊ะสำหรับน้องแมวของเรานะพี่ๆนะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะแม่นะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะจ๊ะไหลกันต่อไปกันต่อยาวๆจ้ะ โอ้โห ไอโชว์ไป1แมตช์นะไม่ได้พูดนานนะพี่ๆนะไม่ได้พูดนานไอโชว์ไป1แมตช์เงินรางวัล super mega กันแล้วจ้ะ ดอกนี้ bet 5 บาทได้ถึงขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วจริงๆนะ bet 5 บาทได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดนะแม่นะบวกมา602 บาทจ้ะสวยๆ ไปกันต่อจ้ะน้องแมวของเราพี่ๆจ๋า bet 5 บาทเหลืออีก 7-8 รอบโคมแดงบวกมา30 บาทจ้ะ โคมแดงบวกมา30 บาทพี่ๆจ๋าอยากให้น้องเล่นเกมอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะคะขอกันเข้ามาได้เลยนะแม่นะคลิปต่อไปเดี๋ยวจัดให้นะเร็วๆนี้เดี๋ยวน้องมาไลฟ์สดให้ดูนะแม่นะเข้ามาคอมเมนต์ทักทายกันได้นะจ๊ะ มีของสัมมนาคุณเยอะแยะมากมายนะจ๊ะสำหรับคนที่ยังอยู่กับน้องมิวมิวอยู่นะพี่ๆนะโอ้โหซูชิมาดอกเมื่อกี้สวยๆเลย สวยๆเลยไปกันต่อไหม ไปกันต่อเถอะ อ่ะส่งท้ายหรือเปล่ามาน้องขออนุญาตซื้อ free game ส่งท้ายแล้วกันแม่จ๋าอีกสักนิดนึงแล้วกันน้องพี่เนาะอ่ะบวกมา 1,300 นะจ๊ะมาขออนุญาตซื้อ free game ที่ bet 3 บาทแล้วกัน 225 บาทไม่เอาดีกว่าแพงไป มาขออนุญาตซื้อ free game bet 2 บาท 150 บาทส่งท้ายนะคะสำหรับน้อง Lucky Neko ของเรา 10 หมุนจะไปกันต่อ 10 หมุนไปกันต่อพี่ๆจ๋าสวยๆนะดอกนี้คูณ 4 สวยงามจัดมา 24 บาทจ้ะจัดมา 24 บาทตัวคูณมาฉ่ำๆสัญลักษณ์วายแถว 3 จัดไป 39 บาทแมวทองมาแม่ เงินรางวัลก้อนโตมาแล้วจ้ะพี่ๆจ๋า โอเค โอเค สวยๆจ้ะสำหรับ bet แรกของเรานั่นเองนะพี่ๆนะ มาอีก 9 รอบที่เหลือนะคะ น้องซื้อไป 150 บาท ตอนนี้บวกมาที่ 66 บาทแล้วใกล้ได้ทุนคืนแล้วพี่ๆจ๋าดอกนี้คูณ 14สำหรับน้องเจนะน้องเจคูณมา 14ตัวคูณมาอีก 1 แมตช์นะแม่ตอนนี้คูณ 18 นะจ๊ะน้องเคและน้องเจจัดไป 32 บาทคูณ 20 รอบนะแม่นะคูณ 20 นะอีก 6 รอบที่เหลือแล้วลิ้นพันกันละ ลิ้นพันกันแล้วแม่จ๋าไปกันต่อว่ายังไงซื้อ 150 เนาะตอนนี้ได้มา100กับอีก 3 รอบจะขาดทุนไหมหรือว่าจะได้กำไร จะได้ทุนคืนหรือเปล่าแม่ ดูท่าแล้วมีแต่ตัวคูณนะสงสัยมีแต่ตัวคูณไม่มีตัวแตกนะแม่นะคูณ 30 เลิศเลิศแต่ไม่มีตัวลงนะส่งท้ายหน่อยมาน้องเจบอกมา 3 บาทแม่ให้ตายเถอะ ผัดม่วงให้หน่อยมาลูกมา48 บาทแม่จ๋า ได้ทุนคืนแล้วแม่ได้ทุนคืนบวกกำไรจ้ะ54 บาท ได้ทุนคืนบวกกำไรนะอย่าไปบอกใครนะแม่นะ อ่ะเงินรางวัลรวมของเรานะเมื่อกี้ซื้อไป150 บาทนะจ๊ะซื้อไป150 บาทบวกมา154 บาทได้กำไร4 บาทนะจ๊ะไปกันต่อดีกว่า พอแล้ววันนี้น้องจัดทุนมาที่99 บาทพี่ๆสาวตอนนี้บวกมา 1,363 บาทนะได้กำไรประมาณ 1,263 นะโอ้โหน้องแมวนะจ๊ะไม่พูดถึงไม่ได้เลยสำหรับน้อง Lucky Neko นะจ๊ะสำหรับพี่ๆท่านไหนอยากจะตำอยากจะปัวจะปังเหมือนน้องมิวสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวน้องจะปักหมุดไว้ให้นะพี่ๆนะมาตามมาลุ้นกันนะคะสำหรับน้องแมวนะวันนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะพี่ๆจ๋าไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า